โอเคก็เป็น deck Loot Sword อ่าแล้วก็บาบารอสบาบารอสไม่ครบ ใส่กาเวนมาด้วยเพราะว่า deck มันมีที่ว่าง แนวทางการเล่นก็เหมือนเดิมก็คือปั๊ม loot ได้ครบเจ็ด พอ loot ครบเจ็ดแล้วก็ Gunner กับบาบารอสปิดเกม ถ้าโรเจอร์ไม่ขึ้นก็ต้องคำนวณ damage บนมือตลอดว่าปิดได้หรือยัง แต่ถ้าโรเจอร์ไม่ขึ้นมันก็จะปิดเกมช้าลง โอเคเกมแรกก็
どうぞ覚悟を。
เจอมาสเตอร์
天の刃が裁きを下す。
มือเปิดแล้วก็เก็บ Tear of Tribulation ไว้ใบหนึ่ง อ่าแล้วโรเจอร์มาพอดี เกมแรกก็ถือว่ามือดีแล้วโรเจอร์ขึ้นอ่ามาสองตัวเลย ก็จะ discard โรเจอร์ทิ้งไปเลยก็ได้ แต่ว่าเริ่มก่อน เริ่มก่อนก็เลย เดี๋ยวโรเจอร์เล่น turn สี่แล้วก็ turn ห้าไปเลย เฮโทนี่มาอีก
赤点だって磨けば光る。
ถ้าเล่นอาคลาสที่ heal heal ไม่เก่งก็เล่น Tear of Tribulation ก็ได้ แต่ว่าเจอฮาเว่นมันมัน heal กลับมาได้ เลยโทนี่ไปก่อนจั่วหาของ ก็ discard Tear of Tribulation จั่วหาของ พอถ้าเจอฮาเว่นแย่ที่สุดก็คือต้อง burst ยี่สิบ damage เลย ไปต่อ damage ไม่ได้ เดี๋ยวมัน heal กลับมาเต็ม
奪うのはやめだ。
諦めない。
โอเคก็เขาไม่เล่นอะไรเลย มือน่าจะไม่ดีหรือไม่ก็รออิลูเวียทีเดียว
あと海原、帆を上げ挑め。
諦めない。
ก็ play point เหลือ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะใบอื่นมันมันเก็บไว้รอรอ turn อื่นได้ บาบารอสกับกันเนอร์ก็รอปิดเกม First Mate ก็เดี๋ยวรอปั๊ม loot
子供には明るい明日だけを。
沈まねえさ。
私の意志だ。
เขาก็ลงมายิงโรเจอร์
校舎に祝いの旋律を。悔いはない。審問に拒否権はないわ。国会よ。
อย่างนี้ถือว่ามือเขาไม่ค่อยดี เพราะไม่มีอิลูเวีย อิลูเวียมาช้า
あと海原、帆を上げ挑め。
โอเคก็โรเจอร์แล้วก็ดิฟซีสเกลจั่วเติมมือ
大海原を突き動。
これで決めます。
青海原は俺様の庭。
ドカーンと沈めちゃうよ。パロロ。えい
開戦だ。
ก็เล่น loot จั่วไปก่อนเลย
えいえい。
ทีนี้ก็มือเต็มละ
諦めない。
ต้องบาบารอสฟิวชั่นก่อน เพราะเดี๋ยวตัวบนบอร์ดตายขึ้นมือ ได้ loot ขึ้นมือ มือเต็ม ก็ turn หน้ายังไงก็ครบ
華麗、
ใช้ First Mate ได้
美麗、
Storm Rack First Mate
淑女 の所作を。
自分の意志で。
แล้วเขาก็ได้อิลูเวียแล้ว
淑女に恥じぬ品格を。
เหมือนจะไม่มีรูนะ ถ้าถ้ามีรู Lady Punch น่าจะลงมาแล้วล่ะ
チーズはいつも隠し味。お頭、玉切れです。
แล้วตัวนี้ลงมาก็ไม่ได้ อีโว
沈まねえさ。
แสดงว่ามือเขาก็ตันๆเหมือนกัน
褒めて褒めて。麗しく。
国会よ。
ก็ First Mate ไปปั๊มลูด
波も俺も荒れてくぜ。
จริงๆ ตรงนี้อาจจะ
行くぜ。
沈めがいがあるね。
misplay ตรงนี้อาจจะ อีโว แล้วให้สร้อยเหลือศูนย์
覚悟はいいですか？
turn หน้าได้ burst สิบเก้า damage
お嬢のために全てを捨てろ。
turn นี้อาจจะแอบ misplay ก็ได้
行くぜ。
沈めちゃうよ。
どうしたどうした、遠慮はいらない。
感服しましたわ。
แต่เล่นอย่างนี้ก็วัดใจว่าเขาคงไม่ฮิวกลับมาจน สิบเจ็ด หรือมากกว่า เพราะว่า turn หน้ามันจะ burst ได้ สิบเจ็ด ถ้าได้ สิบแปด ขึ้นไปก็ปิดไม่ได้
行くぜ。
シドッカン。お頭、玉切れです。
行くぜ。
ตอนนี้เหมือนมือมือจะเต็ม
決めて。
わめけよ。
入れすぎちゃった？
諦めない。
ก็เล่นโรเจอร์อีกใบแล้วก็ฟิวชั่น
いざ出頭。
ガーッと沈めちゃうよ。
มือได้ไม่เต็ม
これは奇跡を起こす旅路。
雑草魂で頑張り優雅な月とか無理です。
御旗は人の手で掲げる。
本望だ。
つきますわ。
นี่เขาฮิวกลับมาน้อยนะฮิวกลับมาน้อยอย่างงี้ก็ปิดเกมได้
神への忠誠、
แต่บาบาลอสต้องบาบาลอสต้องเคลียร์ตัวที่บล็อก
我に示せ。
damage effect เพราะยังไงปาธงไปก็แค่วัดใจแค่ทีเดียว มีมิคาเอลโดดลงมาช่วย
あまねく海に心のままの悪徳を。
すべてを捧げさせてくれ。
終わらせます。悪意、悪徳、自由の証。
そこだ。
焼き付けよ。
折れるものか。
楽しもうぜ。
แต่ว่าปาธงแล้วโดนพอดี
心に響く一撃だった。
ถ้าปาแล้วเข้าหน้ารูหมดเลยก็ปิดไม่ได้อีกต้องลุ้น ต้องลุ้น damage random อีก
当然の結果です。
อ่าเกมสองเจอมาสเตอร์ดราก้อนคาร์
どうぞお覚悟を。
吐息が凍てつき、心が凍る。
ก็มือเปิดถือว่าโอเคดิฟซีสเกลก็เก็บไปใบหนึ่งก็ได้เผื่อเอาไว้ช่วยปั๊มธงช่วงธงครบเจ็ดช่วงหลุดครบเจ็ดเคแล้วก็จั่วได้ดี
奪うのはやめだ。
ไม่รู้ว่าโดนไอ้กันเบนเคลียร์หรือเปล่าไงก็ต้องเล่นไปก่อนอ่าไม่ได้เจอบัฟเจออาร์มอาร์มดราก้อนก็ trade loot เอาไว้ก่อนก็ได้
隙 だらけだ。
แล้วก็จั่ว
永遠の残魂、愛の刻印。
แล้วเดี๋ยว turn สามเล่นดิฟซีสเกลได้ถ้าได้ถ้าเล่นเบส
竜の刃、一瞬。
ก็ได้จั่วสองใบ turn หน้า ได้เล่นเบสอ่าแต่เพนกวินมาพอดี
ペンは剣より強いペン。
赤い雪
แล้วเผื่อเผื่อ turn สี่ได้เล่น Deep Sea Scout แล้วก็เล่นมีดสองใบ อ่าแต่เขาลงมา trade
より美しく。
ก็เล่นมีดหนึ่งใบ แล้วก็เล่น boost แล้วก็ Send in the Tube ไปเลย
大海原を突き動
Opulent มีใบเดียว
えいペンチ。
เลยเก็บไว้รอ รอ Rally สิบแล้วค่อยเล่น Opulent Opulent ก็ช่วยปั๊ม loot อืม ก็ดิสใบฮิลไป เพราะว่าเขาไม่ได้ aggro อะไรมาก
急速に果実の色が。
Opulent ก็ช่วยเคลียร์บอร์ดกับช่วยปั๊ม loot แล้วแต่ว่าใช้ยังไง แล้วแต่จังหวะของเกม
亀裂、竜すら終わる。裂け目を。
ตอนนี้เขาก็วัดใจว่าจะ อีโว ตัวไหนดี เพราะยังไงมันก็ต้องเคลียร์อยู่แล้วล่ะไอ้ Deep Sea Scout
熱よ、嘘よ。
感激に勝機を。
turn หน้าก็โรเจอร์ โรเจอร์แล้วก็คลิกไปก็ได้
あと海原、尾を上げ挑め。
これで決めます。
เพราะตอนนี้มือพร้อม
青海原は俺様の庭。
ドカーンと沈めちゃうよ。
มือพร้อมแล้วเดี๋ยว First Mate ก็ปั๊ม loot ได้
無念だ。お呼びですかい？開戦だ。
休めましたか？
ก็ Rally เพิ่งเจ็ด turn หน้ายังไงก็ต้อง First Mate ไปก่อน อ่าแต่ว่า Tidal Gunner มาสองตัวก็ทำให้ไม่ต้องลุ้นบาบารอสตีหน้ามาก บาบารอสเนี่ยแค่ลงไปเอาธง แล้ว Gunner สองตัวก็ทำสิบเจ็ด damage turn เจ็ดได้เหมือนกันไม่ต้องตี อันนี้เขาคิดนาน เหมือนจะมีเลวันตีนตัวเดียว อ่าเลวันตีนน่าจะมีตัวเดียว
さようなら。
ถ้าโดน combo นี้สองสอง combo ติดกันก็แพ้แล้ว แต่ว่าเหมือนจะมีแค่ใบเดียว
竜の刃、一瞬。
ち、やるじゃねえか。
ก็เล่น Opulent Hill ก็ได้ แต่ว่า Rally มันยังไม่ครบสิบ เท่ากับว่าเล่นไปก็เล่นหก Play Point อยู่ดี ก็ยังไงก็ต้อง First Mate ไปก่อน ปั๊ม loot ได้ครบ
波も俺も荒れてくぜ。
อ่าแล้วก็ Necklace ควรจะเก็บเอาไว้
覚悟はいいですか？
turn หน้าได้ burst สิบเก้า damage
お嬢のために全てを捨てろ。
แต่ว่าอยากเล่น Opulent
行くぜ。
ก็แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
行くぜ。
沈めちゃうよ。
อ่ามันได้ตั้งบอร์ด แต่ว่า turn หน้า turn หน้าก็ burst ได้แค่สิบเจ็ด damage
富、財、畜、これにて勝つ。兵站、最強化。
ก็ลงไปกดดันบอร์ดเฉยๆ ถ้าเขามี combo เหมือนเมื่อกี้อีกก็แพ้ละ แต่เหมือนจะไม่มี
ここまでにする。
เหมือนเหมือนจั่วหาอะไรบางอย่าง แล้วก็รู้ว่าไม่ได้
当然の結果です。
โอเคก็เจอบัตรคาร์ดมาสเตอร์
どうぞお覚悟を。
退屈させてくれるなよ。
ก็มือเปิดก็ถือว่าโอเค มี Dashing Duelist เล่น
きっとあなたがお婿様。
แต่มือมาเป็น Rally นะ
野生への暴威。
อ่า turn สองได้อันโทคิกพอดี ก็เผื่อ Dashing Duelist
受け止めて。
รอ Rally สิบ เอาไว้เติมเม็ด Evo แต่ยังไง deck Loot ก็ Rally ขึ้นช้าอยู่แล้วล่ะ อาจจะต้องเล่นไปบาง turn ถ้าการ์ดบนมือขาดก็ต้องเล่น Dashing Duelist เกมนี้ก็จูเลียตได้
愛を知り、罰を知り、そこよ。
ก็ถ้าไม่มีอะไร turn หน้าก็ต้อง
受け止めて。
Dashing Duelist สองใบเลย แต่รอบนี้เขาไม่มีอะไรมาเคลียร์บอร์ด โดนหนักอยู่เหมือนกัน สาม turn
夜の果てまで暴れろ。
สาม turn เลือดเหลือแปด
私が選んだ道よ。リターンエンドですわ。
อ๋อสาม turn เลือดเหลือเก้า ก็ต้อง Dashing Duelist ไปสอง
永遠の残魂、愛の刻印。永遠の残魂、愛の刻印。
ตอนนี้ก็รอโรเจอร์อย่างเดียวแล้ว ถ้าโรเจอร์ไม่ขึ้นก็ต้อง First Mate ปั๊ม loot ไปก่อน
狂気の速球、狂気の速球。お手調べだ。狂気以外は響かない。
より美しく。ち、やるじゃねえか。より美しく。
โอเค เขาก็ฮิวกลับมาเป็นแปด ก็ใช้ First Mate ปั๊ม loot ไปก่อน
波も俺も荒れてくぜ。
これで決めます。
お嬢のために全てを捨てろ。行くぜ。白豪に乗れ。行くぜ。
お頭玉切れです。
行くぜ。わめけよ。白豪に乗れ。
ก็ตอนนี้ loot เท่ากับเป็นสี่แล้ว loot เล่นไปสามแล้วก็บนมืออีกหนึ่งก็ฟิวชั่นได้ แรลลี่เก้า
かき鳴らせ、悪魔の命音。
本望だ。
ก็ turn หน้าต้องเล่นเพนกวิน Rally สิบแล้วก็โอโบเลนปั๊ม loot อีกสอง ก็เท่ากับว่า loot จะครบเจ็ดละจากเพนกวินหนึ่งจากโอโบเลนอีกสอง แต่ทีนี้ยังไม่มีเอฟเฟกต์โรเจอร์
ペンは剣より強いペン。
富、財、畜、これにて勝つ。兵站、最強化。
ก็ฮิวเลือดกลับมาก่อน เดี๋ยวโดน burst damage
値千金。覚悟はいいですか？
แล้วก็อาเม็ด อีโวเหลือก็ อีโว เพนกวินได้เอา loot
雄弁は銀、沈黙はペン。
ได้เอาสร้อยเก็บเอาไว้
富にて勝る。
響いたぞ。
ทีนี้ก็ไม่ต้องรีบฟิวชั่น เพราะว่า turn หน้ายังไม่รู้ว่าอะไรต้องเล่น เท่ากับว่ามีสาม choice มือมือไม่เต็มก็ไม่ต้องรีบฟิวชั่นก็ได้
獲物はおもちゃ、もてあそんで壊す。そんな。
แต่ turn นี้เล่นแค่นี้
見せてあげる。
turn นี้เล่นแค่นี้เหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่
神への忠誠、我に示せ。
โอเคก็ ลงดิฟซีสเกลไปปั๊มธง ปั๊มธงใบแรก แล้วก็เบลดอาจจะต้องเล่นไปเลย ก็จริงๆเก็บเบลดหรือเก็บสร้อยก็ได้ turn นี้ยังไงก็ยังไม่จบ ไม่มีไม่มีเอฟเฟกต์โรเจอร์
おかえりなさい。待ってましたよ。
あと海原、尾を上げ挑め。
終わらせます。
青海原は俺様の庭。
沈めちゃうよ。
焼き付けよ。
天を拝せ。
大海原を突き動かす。飽きちゃった。えい。
อืมแล้วก็จั่วได้โรเจอร์พอดี ก็เลย heal set lethal อย่างนี้ไว้ก่อน พอ turn หน้าก็ burst ได้ยี่สิบ damage เลย เขาจะต้องตั้งวาร์ดแล้วก็ heal เต็มแล้วก็เคลียร์บอร์ด เงื่อนไขก็ยากอยู่เหมือนกัน ถ้าทำได้หมด turn หน้าก็ยังปิดไม่ได้
弱い、やわい、脆い。
お頭、玉切れです。
悪しき旋律を従え。従え。
ก็เล่นอย่างนี้ก็จบละ
少し本気を出すとしよう。まがまがしく悪辣。死なねえぞ。
あまねく海に心のままの悪徳を。
すべてを捧げさせてくれ。これで決めます。
悪意、悪徳、
くだらんな。
楽しもうぜ。
そこだ。
貴様の力を認めねばならんな。
โอเคก็เลยชนะครบสาม win
当然の結果です。
ปกติ final ได้อย่างมากแค่หนึ่ง win ถึงจะกลุ่ม B รอบนี้การ์ดขึ้นมาดีด้วย โอเคก็อยู่กลุ่ม B Final Stage ก็ชนะสามรอบรวด เมื่อวานเข้ากลุ่ม A ไม่ได้รอบแรกก็ชนะสามรอบรวดเหมือนกัน แล้วก็สองรอบหลังแพ้นิดๆหน่อยๆ set lethal แล้วปิดเกมไม่ได้ โดนเขาปิดก่อน ขาดอะไรนิดขาดอะไรหน่อยเลยเมื่อวาน โอเคก็ B Final ก็ชนะ มาดูว่าได้อะไร โอ้มีสองหน้า อันนี้น่าจะเป็นรางวัลเข้าร่วม final อ๋อ ได้ Legendary มาด้วย โอเค ก็เท่านี้